Ku dulu.
ใกล้จะเดินทางเข้ามายังแท่นพิธี ครับ ก็ขณะนี้ช่างภาพกำลังเก็บภาพนะก็เป็นภาพที่
เนื่องจาก เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2557 เวลา 09.45 น.ได้มีกลุ่มคนร้ายลอบวางระเบิด เจ้าหน้าที่ฐานพรานซึ่งปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยคณะครูโรงเรียนบ้านจูโวะ ได้รับบาดเจ็บจำนวน 5 นาย และรถจักรยานเด็กนักเรียนได้รับความเสียหายด้วย
ที่ท่านเลขาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบจักรยานให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านจูโว๊ะในครั้งนี้
ที่เรามาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็คือ กิจกรรมที่เกี่ยวกับการศึกษา ผม ได้มาอยู่ที่3จังหวัด หรือจะมาอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ5จังหวัดเนี่ยนะ ประมาณ2ปี ในฐานะเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หน้าที่หลักของศอ.บต.ก็คือ ทำยังไงจะให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยอยู่อย่างสันติสุข อยู่อย่างมีความสุข ถ้าให้ง่ายขึ้นไปนิดนึง และจะต้องอยู่ร่วมกันระหว่างพุทธและมุสลิมนะทุกศาสนิกเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข อยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาค สิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือ การที่จะ มองไปที่อนาคต ต้องยอมรับว่าเรื่องที่พวกเราควรจะทำร่วมกันคือเรื่องการศึกษา ทำอย่างไรจะสร้างลูกหลานของเรา ให้ มีความรู้ ให้ มาเป็นผู้ใหญ่แทนพวกเรา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอนาคตของเราในอนาคตอันนี้ก็จึงอยากจะฝากและสิ่งหนึ่งก็อยากจะฝากครอบครัวพี่น้องครับ คือวันนี้เรา จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีนี้นะ การวัด กันว่าประเทศในอาเซียน ประเทศไหน มีคุณภาพ หรือดีกับประเทศไหนเนี่ย วัดกันด้วยคุณภาพคนนะครับ ถ้าวัดด้วยพื้นที่เนี่ยจังหวัดนราธิวาสจังหวัดเดียวยังใหญ่กว่าประเทศสิงคโปร์เลยนะ ดังนั้นมันไม่ใช่วัดกันที่พื้นที่ วัดด้วยคุณภาพของคน ผมจึง อยากแต่ว่าการสร้างลูกหลานเนี่ยไม่ใช่มอบให้โรงเรียนเป็นผู้สร้าง พวกเราทุกคนต้องมาเป็นผู้สร้างนะครับ
16 คันนะครับ เอาละครับผู้มีเกียรติครับขณะนี้นักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับก็ได้รับการ ได้รับขวัญกำลังใจนะจากท่านเลขาธิการศูนย์บริการบริหารคือสิ่งที่เรา ได้รับคืนส่วนหนึ่งนะครับได้เป็นขวัญ